สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Up Bike Story แล้วก็เพื่อนๆชาว Gixxer 250 SF แล้วก็เพื่อนๆชาว Suzuki ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ การที่เราจะขับรถอะไรเงี้ยส่วนตัวผมเองนะครับ ว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ พื้นฐานนะครับไปดูกัน ครับผมพื้นฐานนะครับในการขับขี่ส่วนตัวผมนะครับ จะมีหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้หมวกกันน็อกพื้นฐานนะครับ ใช้ในเมืองก็ไม่ต้องใช้อย่างดีก็ได้นะครับ เอาเป็นมาตรฐานนะครับเต็มใบหอโม่นะครับซับเหงื่อ ต่อไปก็จะเป็นชุดซับเหงื่อนะครับ เป็น ตัว inner นะครับ ตัวนี้ใส่สบายซับเหงื่อนะครับ ขับรถแล้วเหงื่อไม่หลุดออกมาเปื้อนชุดตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่งได้ใช้นะครับ ใส่ดีมากนะครับ ดีกว่าใส่ชุดธรรมดาสวมตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกใส่สบายไม่ร้อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่อันนี้เป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับ เอาไว้พกเอกสารที่จำเป็นนะครับ ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับโทรศัพท์นะครับ หูฟังบลูทูธอะไรก็ว่าไปนะครับ ที่จำเป็นนะครับ ที่เพื่อนๆคิดว่าจำเป็น อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด racing suit แบบ2ท่อนนะครับเนี่ยมันจะมีการ์ด นะครับ ตัวนี้พอเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยตัวนี้มันจะ support ก่อนที่จะเข้าแขนเข้ากระดูกเรานะครับ นี่ครับอันนี้คือแผ่นหลัง ถ้ารุ่นใหม่จะมีด้านหน้าด้วยตรงนี้ นะครับจะมีด้านหน้าตรงนี้ด้วยแต่ของผมก็ใช้ให้คุ้มก่อนนะครับ ใช้ให้มันคุ้มก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อใหม่ แล้วก็จะสำคัญถ้าเป็นกางเกงก็จะมีที่เข่านะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆมันก็จะมีด้านข้างนะตรงสะโพกตรงนี้นะครับตอนล้มด้านข้างตรงนี้มันก็จะ support แรงกระแทกได้ดี แต่ถ้ารุ่นเก่าพื้นฐานเลยมันก็จะมีที่เข่านะครับสำคัญมากนะผมโดนกับเข่ามาแล้ว เลยต้องซื้อใส่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าก็จะเป็นหุ้มข้อขึ้นมาหน่อย นะครับอันนี้ผมเพิ่งหยอดกาวขัดมันหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็รองเท้าข้อยาวนะครับ ไม่ยาวมากนะใส่แล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ การเดินทางในเมืองนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับ ถ้าไปต่างจังหวัดนะครับ หมวกเราก็ต้องใช้ดีๆอีกใบหนึ่งสำหรับออกทริปนะครับอันนี้นะครับเป็นชุดที่ใส่สบายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าเป็นตาข่ายผสมนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้โอเค ผมขอแต่งตัวเดินทางก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ